งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ประวัติ นายปณธรบัวอุบล ตำแหน่ง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสามสองทับหนึ่ง ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นบุตรของนายกลุ่ม บัวอุบล นางละออ บัวอุบล เป็นบุตรคนที่สอง จำนวนพี่น้องทั้งหมด ห้า คน สมรสกับนางเขมจิรา บัวอุบล มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือ นางสาวทิตินัน บัวอุบล ครู โรงเรียนบ้านบ่อรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ส องสองเจ็ด หมู่ สี่ บ้านหนองบัวขาว ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ การศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนโคกสำโรงวิทยา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปกสสูง วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทอง ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตจังหวัดอ่างทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปริญญาตรี เอกพละศึกษา วิทยาลัยครูเพชรบุรี วิทยาลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ป.บัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับหก โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครู คศสอง โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ถึงปัจจุบัน รวมอายุรับราชการ ยี่สิบเก้า ปี แปด เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทม ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช คติการทำงานเป็นทีม ถ้าคิดได้ก็ให้ช่วยคิด ถ้าคิดไม่ได้ก็ขอให้ช่วยทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ขอให้ความร่วมมือ ถ้าความร่วมมือก็ยังให้ไม่ได้ ก็ขอให้กำลังใจ แม้กำลังใจก็ยังให้ไม่ได้ ก็ขอให้สงบนิ่ง อย่ากวนน้ำให้ขุ่น ฝากข้อคิด เคารพพี่ให้เกียรติเพื่อนคอยเตือนน้อง รักพวกพ้อง สามัคคีมีเหตุผล ร่วมทุกสุข ทุกที่หมายคล้ายญาติตน ความสุขล้นเกิดขึ้นได้ในการงาน ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน ไม่บิดเบือนความเป็นจริงทุกสิ่งสรร ติเตือนได้ไม่โกรธอาฆาตกัน ไม่แก้ตัวโดยหันไปโทษใคร ประวัติ นางบุษราพรกลิ่นเทศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เกิดเมื่อวันที่สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามหกเก้า หมู่สอง ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สมรสกับนายอำนาจกลิ่นเทศ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือ สิบเอกอำพลกลิ่นเทศ รับราชการทหาร ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบการศึกษาระดับประถมศึกษา ป เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบมศสาม จากโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบ ปวช วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบ ปวส อาชีวนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านซับชมพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนบ้านน้ำอ้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านจัดสรร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ประวัติ นายสนิททองรัก ตำแหน่ง ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งสาม หมู่ สิบหก ถนนบุษราคัม ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านท่าโรง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนวิเชียรบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มศสาม โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พม ศึกษาด้วยตนเอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ครู โรงเรียนบ้านโคกปรือ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครู โรงเรียนบ้านปากตก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครู โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ครู โรงเรียนบ้านน้ำอ้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปัจจุบัน ครู โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ประวัติ นางสุพรรณามีโพ ตำแหน่ง พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านบ่อรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์ศูนย์ หมู่ สี่ ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านบ่อรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มศหนึ่ง ถึง มศห้า โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปกสสูง วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครู โรงเรียนปาลพันธ์วิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน พนักงานราชการโรงเรียนบ้านบ่อรัง และได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนบ้านหนองสแก สาม เดือน และย้ายกลับมาโรงเรียนบ้านบ่อรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม
คือน้ำแรงของครูทุกเขตทาง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาว ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดี